สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวธนาคารหมู่บ้านและสมาชิกทุกท่าน ขอประกาศรายชื่อสมาชิกผู้เข้ามาใหม่ รายต่อไปนี้ ร้อยโทธนสินเทียนศรีโชค ชลบุรี คุณปานนิชา ธิราไสย จังหวัดนนทบุรี คุณชอบธนชัยประจวบคีรีขันธ์ ร้อยโทบัวเรือนน้อยทามหาสารคาม คุณกฤษดาชินภักดีหนองบัวลำพู ร้อยตรีบัวเรือนน้อยทามหาสารคาม พลเอกดอกเตอร์สงกรานต์ จันประสามหาสารคาม คุณ ร้อยตรีอาทิตย์ กล่องบุตรศรีนครราชสีมา และถ้ารายชื่อตกหล่นก็รอโอกาสต่อไป ขอให้ ชาวสมาชิกเราทุกท่าน ให้ความเคารพก็คงอีกไม่นานน่ะขอเลยเวลาหน่อยหนึ่งเพื่อกำลังรวบรวม หลายๆจังหวัดที่เข้ามา ก็จะได้เปิดอบรมและสัมมนา ชาวผู้เข้ามาใหม่ทุกๆท่านทั้งเกษียณและไม่เกษียณของเราเป็นโครงการ ทำเศรษฐกิจพอเพียง ไม่มีเจตนาทำอย่างอื่นและไปรบกวน ของโครงการอื่นๆของเราทำเกษตรจัดตลาดนัดพาชาวบ้าน โตช้าไปเรื่อยๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา คนที่เข้ามาใหม่ขาดแคลนอะไรคนเก่าก็ให้ช่วยเหลือเขาด้วย แต่ถ้ามีงบหรือคนที่ช่วยเหลือ ราษฎรชาวโครงการ ประธานก็จะประกาศให้ทราบ ถ้ามีของจะเยียวยาราษฎรหรือฟรีก็จะให้ฟรี แต่ถ้าเกิดให้เป็นหนี้ก็คงให้เป็นหนี้ ก็ต้องรอโอกาสต่อไป หวังว่า คนที่เข้ามาใหม่ คงต้องได้รับการอบรม จากผู้ที่ชักนำเข้ามาทำเกษตร แล้วก็จะมีตัวอย่างคนที่เขาทำอยู่แล้ว แล้วก็ดูภาพ ที่ลง YouTube อยู่ ว่าของเราโตช้า ไปเรื่อยๆ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ทำเกษตร แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ก็ให้มีจิตใจเหมือนคนเก่าๆ พวกเราต้อนรับทุกๆท่านที่เข้ามาให้เกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้โอกาส ชาวไร่ชาวนาชาวสวนมีข้าราชการให้โอกาสและมาช่วยเหลือ ทางเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และ ให้ท่าน ให้ความร่วมมือคนเก่า ที่เขาเป็นคนแบบบ้านนอกไม่ใช่ข้าราชการชาวไร่ชาวสวน อยู่แบบพื้นบ้านอยู่แบบสบายๆเรามีความยินดีที่มีข้าราชการ ที่ให้เกียรติมาช่วยเหลือและมาอยู่ในโครงการเราหวังว่าโอกาสต่อไป คงได้เจอกัน และให้แต่ละจังหวัดคนของเรา ให้ส่งภาพที่ทำอยู่แล้วและทำผลงานไปถึงไหนแล้วแต่ละจังหวัด รวบรวมส่งให้ สมาชิกคนเก่าประจำจังหวัดแล้วส่งเข้ามาถึงโครงการ และขอให้ทุกท่าน ชาวสมาชิกและผู้ติดตาม ขอให้ร่างกายแข็งแรง อยู่ดีกินดีไม่เดือดร้อนอย่าเจ็บอย่าป่วย โอกาสต่อไป คงได้ลงเยี่ยมเยียน ประชาชน ประธานไม่มีอะไรที่จะกล่าวคิดถึงทุกคนเด้อ สวัสดีครับ